เมื่อช่วงเช้าครับที่หลวงปู่บอกว่าเวลาที่มีคนมาทำบุญแล้วต้องการให้ติดชื่อตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ ทำไมมาถึงมีเรื่องของการแบบทำบุญแล้วขอติดชื่อในวัดเกิดขึ้น
เขาเชื่อไงความเชื่อของเขาว่าปัตตานุโมทนาไมบุญสำเร็จได้โดยการอนุโมทนา อย่างน้อยก็ให้คนอื่นเขารับรู้ว่าโอ้ย ครอบครัวนี้ตระกูลนี้มันมาทำศาลาหลังนี้เป็นเจ้าของเห็นไหมเราไปตามวัดเวลาไปงานศพศาลาชื่อนั้นนั้นตระกูลนั้นนั้น
ครับ
ทำทำไม ติดไปทำไม เราก็ไม่เข้าใจก็ประกาศตระกูลตัวเองให้นั่นเนี่ยเราก็โอ้โหแล้วศาลาอยู่ไปเป็นร้อยปีนี่มึงลงทุนคุ้มเลยนะถ้าโฆษณานี่ก็ถือว่ามึงจ่ายถูกมากเลยนะแต่กูต้องโฆษณาให้มึงมาเป็นร้อยปีอย่างเงี้ยเออไม่ถูกต้องเงี้ยไม่ได้ เดี๋ยววัดอ้อน้อยเลยไม่มีไงมึงจะมาเอาใช้พื้นที่กูโฆษณาโคตรเง่าบรรพบุรุษมึงไปหาที่อื่นไปโฆษณาที่อื่นที่นี่ไม่มีให้ต่อให้มึงให้เป็นร้อยล้านกูก็ไม่โฆษณาให้มึง ไม่เอา ที่นี่มีบุญให้แต่ไม่มีชื่อให้อยากทำก็มีบุญ ได้บุญแต่ชื่อเสียงไม่มี อยากได้ชื่อเสียงนู่นไปกรมประชาสงเคราะห์ <laughs> ไปประกาศโฆษณาอะไรก็ว่าไป ได้ชื่อได้เสียงพวกหิวแสง ที่นี่ไม่มีแสงให้อะ มันก็ไม่เห็นประโยชน์อะไรแต่ว่าเขาชอบกันเขาคิดว่านี่เป็นการเป็นการประกาศคุณงามความดีของตระกูลวงตัวเอง
ครับ
แล้วมันเป็นความคิดที่มัน มันดูจะเป็น ความขลังความศักดิ์สิทธิ์ความภาคภูมิใจของชนรุ่นหลังๆนะโอ้นี่โอ้นี่ปู่ย่าตายายกูมาสร้างไว้นะเนี่ยเธอดูที่นี่นี่ของปู่ฉันนะเออเนี่ยเอาไว้คุยอวดนะเราถามว่ารุ่นมึงอ่ะมึงไม่เคยจ่ายเลยหลึงหนึ่งก็ไม่เคยให้อะไรเนี่ยมีแต่ปู่ย่าตายายมึงให้อะไรเงี้ย
ครับ
มันกะว่าดีคนเดียวแล้วต้องคุ้มครองคนทั้งโคตรอะไรเงี้ยมันไม่ถูกไม่ได้ใครอยากทำดีก็ทำหลวงปู่ว่ามันก็มีดาบเป็นดาบสองคมนั่นหนึ่งก็คือทำให้คนเขาอนุโมทนา สองก็คือมันทำให้คนชั้นหลังๆในตระกูลนั้นน่ะ ไม่คิดจะทำอะไรต่อ เพราะเราได้เราได้การยกย่องสรรเสริญจากคน
ครับ
จากการกระทำของคนรุ่นเก่าๆแล้วจบแค่นี้แล้วก็เอาไปคุยโวกันจนตัวเองมัวเมาประมาทเนี่ยกลายเป็นว่าโอ้อวดบารมีอวดเบ่งอวดเก่งไปทั้งที่ตัวเองไม่ได้ทำเลย อย่างนี้เป็นต้น มันก็เป็นเรื่องไม่ถูกต้องจบ